กิตตัวไหน
เนี่ยอันนี้ตัวนี้ปะ
กิตตัวไหน10
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
แล้วก็
ใช้แต่ปืนบอกสามพี่อะ
มันใช้ของน้อยอยู่นะ ถ้าตัดไทเทกับกินไอ้3ชิ้นนั้นออกเนี่ยคือใช้ของไม่ได้แพงนะเนี่ยบวก6อะ
ไทเทตอนนี้รับง่ายจัดเลยพี่อันไม่ถึงแสนเลย
บวก6ไม่แพงเลยใช่ป่ะตอนเนี้ย
บอกหงน่าจะแบบไม่แพง
น่าจะ100 200ป่ะน่า100 200ป่ะตอนเนี้ยแบบ100 200คือแบบถูกแล้วนะถูกลงมาจาก450ป่ะนะ
ใช่ตอนแรกอะ400อะ400
ที่มันหายากน่าจะเงินแดงอะพี่เงินแดงกับ Infinity Stone อะพี่
พี่พีครับพี่พีมี XP ไหมพี่
Infinity ใช้500ป่ะ
ใช่ค่ะ
ผมตีไป
เดี๋ยวขอ
ผมขาดอีกอันหนึ่งอะได้ตีอีกทีหนึ่ง
112 บาท
คืออยากรู้จักอะ
นี่กูขอแบบว่าไป
ขอทำความรู้จักได้ไหม
Make friend หรือ make fan อะ
โอ้โห
มีคนเสี่ยวอ่ะ
ฮะเขาชื่อมิยาบิเหรอครับเห็นเรียกมิ
มีหรือเปล่าพี่มี
หนูเรียกว่ามีครับมีมามี
โอเคครับลูกอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาเว้ยพี่จุก
10 10 17
เล็ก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 
เท่ากันเลยครับ
28พี่
เดี๋ยวปีหน้าก็18แล้ว
ครับ
มีลูกเขยยังครับหมาม้า
โอ้โห
เมื่อกี้เล่นมีเนี่ยพี่
สรุปพี่จะจีบใคร
ขอแต่งคู่เลยได้ไหมครับ
สรุปจะจีบใคร
เอางี้ถ้าคุณตอบตกลงคบกับผมเนี่ย2คนเนี่ยผมแต่งงานเลย1 เดือน ขอเวลาเตรียมงานหน่อย
ยังไหวอะคะ
แต่งเดือนหน้าครับ
พี่จุกเสียงพี่
หนูกิน
แตกหนุ่ม
จุนะหนูกินเก่งนะ
กินให้พอแล้วกันถ้างั้นอะเดี๋ยวพาไปกิน
เฮ้ยอะไรนี่กินอะไรนี่เฮ้ยกินอะไรนี่
ไปไหมครับ2คนเนี่ยแม่ลูกเนี่ยไปด้วยกัน
เดี๋ยวนี้ไม่เอาเลยเว้ย
เดี๋ยวไปด้วยกันครับวันนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ขายเลย
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงทั้ง2คนแล้วจะได้ไม่ต้องน้อยใจกันดีไหม
หนูขอเป็นลูกดีกว่า
อ้าวงั้นผมเดี๋ยวจีบแม่ก็ได้อายุ17จีบแม่ได้ไหมครับ
หนูเสียสละให้มามี
จีบแม่ได้ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะ
มามีโสดครับ
สวยไหมครับโสดแล้วสวยไหม
ขาวมากครับ
จริงเหรอ
ตรงปกไม่จกตา
อุ้ยตรงปกด้วยเหรอครับงั้นเดี๋ยวขอมาวงกระซิบตรงนี้หน่อยครับ
อะไร
เดี๋ยวขอลากหน่อยครับเดี๋ยวขอลากหน่อย
ใช้200พี่ต้นกล้าสเตบาร์อะไรเนี่ยสติลบาร์เนี่ย
ขออะไรโปรไฟล์นะพี่แจ็คที่พี่พูดว่านะขออะไรนะ
เดี๋ยวขอ looking your profile หน่อยเดี๋ยวขอนี่หน่อยครับได้ไหม
อะไรนะคะ
ขอ looking your profile ได้ไหม
เปิดวาร์ปมีค่าเสียเวลานะคะ
ให้2 ล้านเลยครับ
937ครับ
เอา
บัตรประชาชนมาก่อนครับเดี๋ยวผมให้เลย
ถ้า
นี่
เอาคุณแม่มาก่อนดีกว่าครับคุณแม่มา
ไม่ก็ถ้ามีหนูตรงปกให้2 ล้านใช่ไหม
คุยอะไรคะคุยอะไรเนี่ย
อ้าวลูกอนุมัติแล้วคุณแม่ไม่อนุมัติเหรอเนี่ยถ้าลูกชอบใครคุณแม่ก็ต้องชอบคนนั้นหรือเปล่า
ถูกครับ
ใช่ไหมลูกถูกใจเนี่ยเราก็ต้องสมพงษ์กันนะ
ป๊าป๊า
อุ๊ยเร็วไปครับเร็วไป
ไม่การได้เพชรยัง
ได้ไหมครับเนี่ยสรุปขอทำความรู้จักได้ไหมเดี๋ยวขอส่งน้องไป add เพื่อนไปได้ไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวขอส่งน้อง add เพื่อนไปได้ไหมครับผม
ได้ครับได้
เดี๋ยวรบกวนหน่อยครับเดี๋ยวรบกวนส่งอันนี้หนะครับ ส่งชื่อหน่อยครับส่งชื่อหน่อย
ส่งทางไหนคะ
เดี๋ยวบัตรประชาชนก็ได้ครับเปิดบัตรประชาชนใบเดียวได้ครับ all in one นะครับบัตรประชาชนอ่ะ
ตรงบัตรอะดิค่ะ
อุ้ยไม่ตรงบัตรเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราหาสักมุมดีกว่าครับผมว่า ตรงนี้ก็ยังดีนะครับ ดูบุหรี่ไปด้วยคุยกันไปด้วยเนี่ยจริงๆเลยอะ ยืนคุยกับสาวห้องห้าวเพลินๆอ่ะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไม่ใช่ผม
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไอโบวี่ซัฟฟี่ค่ะ
อุ้ย ไอ้ดับพี่ฝากเขียนหน่อย
คืออะไรพี่
พี่ฝากดูหน่อย ฝากเช็คอันนี้หน่อย
เช็คโปรไฟล์เหรอพี่
ไม่พี่ฝากอันนี้ add เขาไปหน่อย เออพี่บอกไว้นะว่าเดี๋ยวให้น้อง add ไปคนหนึ่ง
เป็นผมเหรอ
ไม่ add ไปไม่เสียหายรู้จักกันได้เป็นเพื่อนกันได้ไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ make friend ไง
ไปกิน เออ ไปกินข้าวด้วยกันก็ได้
อ่าฮะ
ฮะฮะฮะ
อ้าวเป็นเพื่อนกันกินข้าวด้วยกันไม่ได้เหรอครับ
ได้ได้ดิ
ได้ครับแต่ต้องเอาหนูไปด้วยหวงมามี
ได้ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว on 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 come on bro come on bro
ว่าไงพี่
on
ครับพี่
โบวี่ซัฟฟี่โบวี่ซัฟฟี่
ใครนะ
โบวี่ซัฟฟี่โบวี่ซัฟฟี่โบวี่ซัฟฟี่
โบวี่ซัฟฟี่
โบวี่ซัฟฟี่
เอางี้รู้พิกัด ใครเนี่ย แกงซัฟฟี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวพี่แจ็คเขาจะพาไปกินข้าว
เออเดี๋ยวพี่พาเขาไปกินข้าว
แล้วพี่อ้อนก็ต้องไปด้วย
เออ
แล้วพี่ไปลูกแล้วเขาไปหมาม้า
ไป
โอเคไหม
ไปไป
โอเค
ชอบชอบ
ขาวไหมครับ
โอ้โห
ฮะ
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 อะไรนะครับ
ถามข่าว
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่หนูถามว่าเนี่ยสีผิวมามีตอนนี้เนี่ยขาวไหมเนี่ย
ก็ออนพี่ฝากดูสีผิวเขาหน่อยได้ป่ะว่าขาวป่ะเขาถามมา
เดี๋ยวแป๊บนึงแหน่ขอดูแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวดูให้
ฝากดูหน่อยได้ปะ
พี่แจ็คคุยพี่รับยืนบิดคืออะไร ไม่ใช่ครับ ฮัลโหลยืนเงียบๆแบบนี้คืออะไรอะ
หัวใจตรงไหนอะ
เดี๋ยวพี่ยืนเงียบนี่คืออะไรพี่
ไม่มึงอยู่ทำพี่อะไรกันเนี่ยกูรอฟังพวกมึงอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ผมก็นึกว่า
หมดเลย
ไม่
หัวใจตรงไหล่วะพี่
ใช่ครับใช่ครับมินิมอลอ่ะ
รู้จัก
มินิมอลมินิใจ
เอางี้เดี๋ยวพี่เปิดสวนสัตว์เป็นซูแล้วเขาเป็นมินิมอลกันเหรออ๋อไม่ใช่มินิมอลนะไม่ใช่สัตว์นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มินิมอลนั้นครับ
ผมฝากน้องสุวัสด์ไปวงนัวตัวเหม็นด้วยอีกคนนะ
อะไรเนี่ย
ก็สร้อยเพชรเต็มคอพี่
ฮะ
เขาบอกว่าสร้อยเพชรเต็มคอ
อะไรนะอ้อนพี่ไม่ค่อยรู้เลยอ่ะเรื่องอะไรหรออันเนี้ย
ไม่ ผมร้องเพลง
ก็ขำไป
ซอยเพชรเต็มคอบ่อยอ่ะ
ใช่
ผมฟังแต่เนี่ยพี่เธอชอบคนมีเพชรอยู่บนคออะ
โอ้โห
อย่างนั้นเลยพี่
ไม่มีสร้อยเพชรอยู่บนคออ่ะ
เธออยาก เออ
หัวแดง
ผมฟังแต่เนี่ยพี่แจ๊คผม
หัวแดงชื่ออะไรครับลูกคุณชื่ออะไรครับขายลูกหน่อยครับขายลูกหน่อย
อันนี้แม่เหรอ
อันคนนี้มามี
ขายลูกหน่อยครับขายลูกหน่อยเร็ว
หนู
ใครเป็นลูกใครเป็นแม่นี่
หนูเป็นลูกครับ
เอาแล้วลูกชื่ออะไรนี่
อามี
ฮะ
เอาแล้ว
หนูชื่ออะไรเนี่ยหนู
เซล่าครับ เซล่าที่เป็นเพื่อนกับโบวี่อะครับ
เอาเรื่อง รู้เรื่องแบบนี้คือรู้เรื่องปะ เดี๋ยวเราไปดับแข่งเดี๋ยวไป
ปะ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 
เอาไปเจอกันนะครับ
อืม
เอ้ยพี่จุกจีบสาว
โทษครับโทษครับ
โอ้
ถ้าเขาชมพี่
แต่รุนแรงกับพี่เราทำไมอ่ะ
ถ้าเขาชมพี่หล่อได้ไหมชมผมอย่างนี้ได้ไหม
พี่หล่ออ่ะ
โอ้
พี่หล่ออ่ะ
หล่อลงเบือยหรือเปล่าหนู
พี่ดูหล่อทุกมุมเลยอ่ะ
หนูหล่อลงเบือยหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
หล่อ หมดเลยทั้งหมดเนี่ยคือใครสู้พี่ไม่ได้เลยอ่ะ
น้องๆก็สวยเหมือนกัน
เนี่ยแก๊งพี่คือพี่หล่อสุดเลยอ่ะ
อ้าวหนูแล้วพี่ไม่หล่อเหรอ
เขาหล่อสุดแล้วพี่สู้
อ้าวพูดไม่เข้าหูนะพูดไม่เข้าหูนะ
พี่แจ็คเคลียร์หน่อยพี่แจ็คพี่แจ็คเคลียร์หน่อยพี่แจ็ค
เอ้ยน้องน้องเอ้ยเดี๋ยวเจอที่แข่งนะเจอที่แข่งนะ
พี่ไปแข่งก่อนนะพี่เป็นตัวแข่งสปอร์ตนะจีบพี่ได้นะ
ก็ระวังหน่อย
พี่หล่อพี่หล่อพี่ปอดพี่
ใครเนี่ย
ตัวแข่งสปอร์ตชิงแลนด์นะบอกไว้ก่อนนะ
โอ้โห
หล่อไปหล่อไป
ถ้าพี่ณเดชน์พี่จุกเกษตรคนฮะ
เอ้าแล้วรถพี่แจ็คด้วยคันเนี้ยเป็นเรื่อง
ต้องบอกพี่แจ๊คอะ
เฮ้ยนี่พี่แจ็คอยู่นี่
กูวิ่งหารถตั้งนานไอ้สัตว์
ดีด็อกด็อก
อะไรจุกก็ไปคันนู้นสิเฮ้ยจะมาแย่งทำไมเนี่ยเอ้านู่น
ไม่รู้ว่าไปคันนี้แหละ
นู่นคันไกลๆนู่นก็มีนู่นน่ะที่มานั่งอยู่รถคนนึงนู่นน่ะนู่นน่ะสีขาวนู่นน่ะ
คันไหนมันก็ไปด้วยกันได้แหละ
เฮ้ยเอาไอเลนไปคันนู้นเนี่ยรถ
หล่อไหมพี่จุกหล่อไหม
เฮ้ยน้องพี่ว่าเหมือนว่าพี่จะเจอเนื้อคู่เองว่ะไอ้หัวเสือ
ใครเนี่ยครับพี่
เมื่อกี้พี่ส่งไอออนไป looking your profile มา
เฮ้ย
Looking your profile
เป็นไงดิ
แล้วเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ออนส่งให้กันน้องพี่วะ
โอเคครับพี่
แต่น่าถูกใจว่ะสเปคน่าจะสเปคเองว่ะน้อง มีลายด้วยมีลายด้วยมีลายด้วย
ทีเด็ด
อุ้ย
เฮ้ยสุวัสด์ชอบไหมลายเต็มหลังชอบไหม
ชอบ
เบิ่มด้วยเบิ่มด้วย
เฮ้ยเบิ่มด้วยเว้ยสุวัสด์
ชอบจัดเลยนะ
เฮ้ยแต่มึงยังเด็กกว่าน้องพี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
พี่ไม่แล้วพี่
ไม่พี่มันได้แล้วไอเนี่ย
มันได้
ใช่
มันได้
วัยกำลังเฉิดพี่
ไม่เลยไปใจแตกใส่เขามาพี่ทำไงเนี่ยพี่ซวยเนี่ยที่ไปใจแตกใส่เขาเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
เองไปติดเขางอมเนี่ยทำไงเนี่ย
ใจแตก
ก็ไปนั่งติดเขาเนี่ยไปติดใจเขาแบบไม่เข้าไม่หาพี่หาน้องอ่ะลืมแบบลืมเวลาที่เคยคู่ควรอ่ะ
เฮ้ยไม่น่ามี
กูเจอมาหลายคนแล้วเจอมาหลายคนแล้วไม่มีเสียพี่ไม่มีเสีย ไม่มีเสีย 70% จะเป็นแบบนั้นแต่ว่า 30% ก็เป็นของเองใช่ปะล่ะเองยังไม่เป็นใช่ปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวไว้
สุวัสด์แต่หมอดูบอกให้เองใช้สตินะเวลามีความรักเมื่อวานไปดูมา
เออ
อ้าว
เต็มตัวในเราจอดรถไปในเราจอดรถไปเอาเดี๋ยวไหนเอามาเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวให้มันส่งให้เดี๋ยวให้เช็คเลยสดเลยเดี๋ยวให้เช็คแบบ real time อ่ะนี่เดี๋ยวให้น้องพี่ส่งให้ก็ได้ดามเองได้ search ป่ะส่งให้สุพัฒน์ดิน้อง
อ๋อผมเหรอ
ส่งให้สุพัฒน์ดิน้องส่งให้สุพัฒน์ดิส่งให้สุพัฒน์ดิมันอยากเห็นมันอยากเห็นมันอยากเห็นคนเมื่อกี้
ส่งให้ยังไงอ่ะ
ส่งชื่อ
เลยได้ไหม
ส่งชื่อในข้อความ
B O W W I E
กดอ่ะ save ใน F8 นะ save ใน F8 นะ
โอเค
ถึงไหนละ
พี่ search ไม่เป็น
เอ้า
เข้าอยู่พี่
รับช้าไปคุณพ่อใช่
พัดเอายังพัด
แอปพี่มันหมุนเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นี่
บอกรุ่นละลายซับนะรุ่นเนี้ย
โหละลายซับผมไม่มีให้ละลายด้วย
เอายังเอายังพัด
แล้วพี่ยังหมุนอยู่เลยในเรื่องของเรื่อง
ก็ก๊อปไปใน F8 ก่อนดี
ไปโนอุ้มไปไหนพี่ไป ล้างมือแป๊บนึง
เอาแล้วบอกนะ
B O อะไรพี่
BOW
โบวี่โบวี่เหรอพี่
ไม่ใช่มึงก็ฟังก่อนดิ
อ่า
WIE เว้นวรรค
ต่อเลยผมฟังอยู่
FY
อ๋อผมรู้ละ
เฮ้ยตรงนี้สุวัสด์มีเพื่อนไหมเนี่ย
เออ โว้
เป็นไงน้องบอกพี่แจ็คด้วยนะเป็นไงน้อง
จริง
เป็นไงเรา นี่แหละคนที่จะเคมจากไอออนมาใช่ปะ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
แต่ออนไม่ได้ยินหรอกนะมันเหม่อ
ใจเย็นพี่
มันเหม่อคุยได้มันเหม่อ
เมื่อกี้เห็นขยับ
ไม่ AI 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 AI
เฮ้ยพี่ดาพี่ก็น่าจะชอบนะ
ถือว่าผ่านไหม
ก็ผ่านนะพี่ก็ผ่านเลยล่ะ
แบบ คือผ่านนะน้องผ่านนะ
ใช่พี่ผ่านพี่
ก็ลอง add ไปดู
เฮ้ยใจเย็นพี่
พี่บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่ฝากน้องไว้สัก หลายคนหน่อยนะ add ไปอ่ะใครจีบก็คนนั้นแหละ
ไป add ผมมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เป็นเรื่อง
ไม่พี่ไอพัดมันชอบซอจีนนี่
มีป่ะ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  เด็ก FiveM มีป่ะซอจีนเหรอมีป่ะ
เฮ้ยมึง
ไอพัดมันชอบซอจีน
มึงเอาไอ้นี่ซอไทยไปก่อนนะน้อง
ไอพัดใช่ไหมเองชอบซอจีนใช่ไหมที่เองบอก
ใช่
มันไปหาที่เลี้ยงแมวไม่มีเลยเนาะ
รออะไรพี่
ต้องพี่อ้อนเดี๋ยว
ว่า เออ
พี่เล่น
ใช่
พี่เล่น
ว่า ใช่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 
เวลาไอ้งานก็รู้อะ
สุพัฒน์ สุพัฒน์ ID อะไรนะ สุพัฒน์
1110 1101เอ้ย1109ครับพี่1109ครับพี่
ไอจุก ไอจุกโสดไหมตอนนี้
อะไรนะ
โสดไหม
โสดครับเต็มระบบดีกรีแข่ง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอามึงมีอาการอีกแล้วเหรอไอ้แฟง
ใจเย็นจุกจุกใจเย็นน้องน้องน้องจุกน้องน้องจุกแฟงมันก็มาน้องจุก ใจเย็นใจเย็นเย็นเออไอ้เหี้ยมึงคุมน้องหน่อยไม่ใช่มึงจะด่าแต่น้องอย่างเดียวเลย
จริงจริงครับพี่จริงครับ
เออพูดน้องดีๆก็ได้
อาการอีกแล้ว
มึงอ่ะมีอยู่ตัวเดียวมึงอ่ะมีอยู่ตัวเดียวไอ้สัตว์
ไม่มีอาการ
AI นะเดี๋ยวกูเอา AI มากำจัดมึงนะเดี๋ยวนะ
ได้แล้วเอาดิฟ้องเลยอะเอา AI มาเอาพูดกูอะ
มันมีตรวจสอบเส้นเสียงนะมึงรู้เปล่า
ตรวจสอบไปก็เท่านั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่เท่านั้นดิ
ตรวจสอบได้เหรอ
ตรวจสอบได้ที่ก็ข่าวล่าสุดที่นี่ไงที่เขาออกมาล่าสุดไงที่คลิปหลุดของเนี่ยรัฐบาลอะไรอะ
แล้วจริงปะ
ก็จริงดิสัตว์ เขาก็ไล่ฟ้องกันเขาก็ไล่ฟ้องกันพังเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเสียงจริงหรือเสียงปลอม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาคือกูฟังสำนักข่าวเขาก็บอกว่ามันก็ตรวจสอบได้มีที่ตรวจสอบได้อยู่แล้วรัฐบาลมีที่ตรวจสอบอยู่แล้วเส้นเสียง AI แค่มึงฟังก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เสียงมึงเต็มร้อยอะจริงๆปะ จริงจังอีกแล้วจริงจังอีกแล้วจริงจังอีกแล้ว
สุภัสเข้าไหมเขาดึงให้ยัง
อะไรนะไม่มี
เอ้ย
ไม่ค่อยไป
เขาไม่เข้านะพี่แต่ผมจะตายผมอยู่ข้าว
อ๋อ สุวัสด์เลขอะไรสุวัสด์
เลข1109พี่โอ้จะตายเออเข้าแล้วเข้าแล้ว999
โอเค
มาเลยฮะ
มาแล้วครับพี่
ครับ
เลข1109ครับพี่โอ้ขอบคุณครับพี่
ไปตีแล้วไปตีดิ
ตีเลยเหรอพี่
ไปคนเดียวนะไปคนเดียวนะกลับมารายงานผลเอางี้ไปไงไปสองคนเดี๋ยวว่าเนี่ยรถเนี่ยเอา
ได้ครับพี่พี่ไปไหมพี่
ไอจุกไปดิจุกไปเพื่อนน้องดิ
เคยดี
ไปทำอะไรเนี่ยตีอะไรเนี่ย
ตีอาวุธพี่
ไม่เอาไปเลย ตีกี่ทีอะ